สวัสดีครับน้องๆม.3 ทุกคนนะครับวันนี้เราเดินทางมาถึงข้อที่70แล้วน้องๆเห็นไหมจะ100ข้อแล้วนะ จะ100ข้อแล้วนะวันละ2ข้อนะครับต่ำๆวันละ2ข้อ มาดูกันนะครับข้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่น่าสนใจถ้าเกิดเราไม่มีเมนไอเดียในการคิด แน่นอนว่า ค่อนข้างยากแน่นอนนะครับอ่ะมาดูกันครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาใครพร้อมแล้วนะครับเริ่มกันเลยดีกว่าพี่ชัดขอใส่แว่นก่อนนะมานะครับเดี๋ยวมองไม่เห็นลูก เอา โอเคครับมาโอเคยังโอเคแล้วนะมา จากรูปนะครับเขาบอกว่า ส่วนโค้ง BC นะครับเท่ากับส่วนโค้ง CD คือตรงนี้แล้วกัน โอเคไหม แล้วอะไรอีก AM เท่ากับ MC AM คือไหน AM ตรงนี้ AM เท่ากับ MC เท่ากับ CN โว้ รูปมันอาจจะดูไม่ได้สัดส่วนไม่เป็นไรนะแต่ถือว่ามันเท่ากันนะถือว่ามันเท่ากันนะโอเคนะ โอเคเพราะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเท่ากัน นะครับ อ๋อเดี๋ยวเท่า CN ไม่เกี่ยวนี่หว่า AM เท่ากับ MC เฉยๆ แล้วก็บอกว่า CN นะครับเท่ากับ8โอเคป่ะ แล้วไงอีก NE เท่ากับ64 NE เท่ากับ64ถูกไหม MO เท่ากับ36นะครับ แล้วพื้นที่ส่วนที่แรงเงาก็คือตรงนี้ถูกต้องไหมลูกเท่ากับเท่าไหร่ เฮ้ย มองเผินๆเนี่ยดูเหมือนจะยากแต่จริงๆแล้วไม่ได้ยากครับ มองออกไหมอันนี้คือรูปสามเหลี่ยมเพราะนั้นรูปสามเหลี่ยมการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมคืออะไรครับเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงเพราะฉะนั้น เรารู้ฐานแล้วนี่หว่าหาสูงออกมาให้ได้ครับ เพราะนั้น จะหาสูงยังไงก็ต้องหาเส้นนี้ออกมาให้ได้จริงป่ะถูกไหมเส้นนี้ที่เกิดขึ้นมีความสูงเท่ากับ MC แน่นอน แทนโอเคไหมโอเคไหมเอาประมาณนี้น้องมาดูกันนะครับเพราะฉะนั้น step แรกพี่ชัดจะพาวิเคราะห์เหมือนเดิม พาวิเคราะห์เหมือนเดิมก่อน เอาไงดี เอา มุมภายในครึ่งวงกลมนะครับมุมภายในครึ่งวงกลมจะทำให้มุม C เท่ากับ90องศาชัดเจนอยู่แล้วโจทย์ให้มาด้วย พาวิเคราะห์ครับ เพราะนั้น step ที่1นะครับมุมภายในครึ่งวงกลม นะหรือว่าไอ้สามเหลี่ยมภายในครึ่งวงกลมก็ได้เพราะฉะนั้นขอเขียนมุม C เลยดีกว่านะเพราะนั้นมุม C นะครับ มีค่าเท่ากับ90องศาเหตุผลเพราะอะไรลูกเพราะอะไรลูก มุมภายในครึ่งวงกลม มุมของสามเหลี่ยมภายในครึ่งวงกลมนะ โอเคไหมครับ เมื่อวานใครที่ดูข้อ69ไปแล้ว68ก็น่าจะเจอ อะไรประมาณนี้ครับ ต่อไปละอีก step ที่2ลูก step ที่2ครับ โจทย์บอกว่าอะไรนะ AM เท่ากับ MC ครับ อันนี้ก็คือโจทย์กำหนด เขียนไว้หน่อยเขียนไว้หน่อย โจทย์บอกแล้วกันนะโจทย์บอก เวลาไปข้อสอบจริงๆไม่ต้องมาเขียนอย่างนี้นะลูก กับอะไรอีกอันหนึ่งก็อะไร OA ไหม OA คือตรงไหน OA คือตรงนี้ เท่ากับอะไร OE อ้าวเขียนเลยนะ ขออีกสักจุดแล้วกัน เหตุผลเพราะเป็นเส้นอะไรลูกเส้น รัศมีครับ โอเคไหม เฮ้ยพี่พยายามทำเป็นขั้นเป็นตอนให้เราดูนะครับเพราะฉะนั้นตั้งใจ ตั้งใจอย่าเพิ่งลอก เวลาดูนะครับดูก่อน concept พี่ชัดมีไม่มาก ถึงเวลาดูสมควรดูไม่ใช่ทำไปดูไปดูไปก่อน ดูให้เข้าใจดูให้สิ้นสงสัยดูให้หายงง แล้วค่อยว่ากัน โอเคป่ะ ต่อไปครับ อันที่3ลูก มันเลยทำให้สามเหลี่ยม AMO เห็นไหมลูก AMO คล้ายกับสามเหลี่ยมอะไรครับมองดีๆมองดีๆมองดีๆ เห็นไหมเห็นไหม คล้ายกับสามเหลี่ยมรูปนี้จริงไหมจริงไหมเพราะนั้นสามเหลี่ยม AMO นะครับเพราะนั้นทำให้ สามเหลี่ยม AMO นะครับ คล้ายกับสามเหลี่ยม ACE ครับ มองออกไหมลูก ขีดให้ดูอีกทีหนึ่ง AMO เห็นไหม แล้วก็ ACE เห็นป่ะเห็นป่ะ เพราะนั้นถ้ามันคล้ายกันตรงนี้90มุม M ก็เลย90ตามทันไหมครับ นะ เพราะนั้น M ของเราก็เลยเท่ากับ90ด้วยนะครับ ขอเขียนก่อนนะว่าสามเหลี่ยมคล้ายโอเคไหม ได้อัตราส่วนไหม ได้อัตราส่วนไหมเพราะนั้นเรามาลองใช้อัตราส่วนดีกว่า เล็ก ส่วน ใหญ่ เท่ากับเล็ก ส่วน ใหญ่ เห็นไหมครับเพราะนั้นอะไรดีอะ มองสามเหลี่ยมสองลูกนี้ก่อน เห็นไหม ด้านเล็กส่วนด้านใหญ่ โอเคป่ะด้านเล็กส่วนด้านใหญ่ก็จะกลายเป็นอะไรลูก AM ส่วน AC ครับ เท่ากับอะไรเอ่ยเอาด้านไหนดี AO ไหมเอาด้านล่างไหมด้านเล็กส่วนด้านใหญ่ก็เป็น AO ส่วนด้วย AE ครับ โอเคป่ะเพราะนั้นถ้าเกิดเราสังเกตดีๆเนี่ย ตรงนี้เท่ากันก็คือ1ส่วนเพราะนั้นถ้าเกิดพี่ชัดรวมตรงนี้ก็จะกลายเป็น2ส่วนจริงป่ะเพราะนั้น1ส่วน2อันนี้ก็1ส่วน2จริงป่ะ ทำให้เกิดอัตราส่วน1ต่อ2ครับ ค่อยๆไล่ไปลูกนะ อัตราส่วนเท่ากับ1ต่อ2จริงป่ะจริงป่ะส่วนเล็กเรามองเป็น1ส่วนส่วนใหญ่เรามองเป็น2ส่วน ตามทันไหมครับ ตามทันไหมครับ เพราะนั้นรูปนี้ ก็มาจากอัตราส่วน1ต่อ1ต่อ2เคลียร์ไหม เพราะนั้นจากเมื่อกี้ที่เราพอจะสรุปได้นะครับ ทำให้อะไรนะลูก ทำให้มุม M นะครับ AMO เท่ากับ90องศาเพราะฉะนั้น เขียนตรงนี้ดีกว่า เพราะฉะนั้น AMO นะครับเท่ากับ90องศาแล้วใครขนานกันอีกลูก MO ถูกไหมขนานกับอะไรเอ่ยขนานกับ CE ครับ โอเคไหมลูก สองเส้นนี้ขนานกันครับเพราะนั้นพี่เขียนมุมฉากเพิ่ม โอเค แล้วก็อะไรนะ MO ขนานกับเส้นตรง C CE โอ้โหชัดเจนเลยเฮ้ยถ้ามันขนานกันถ้ามันขนานกัน ถ้าลากจุดนี้มาตั้งฉาก สองเส้นนี้ก็ต้องทำไมกัน เท่ากันปะเท่ากันปะเท่ากันเพราะฉะนั้นพี่ชัด step ต่อไปนะลูก step ที่4ขอย่อหน่อยได้ไหมครับขอย่อหน่อยนะ ย่อนิดนึงย่อนิดนึง เห็นไหม Step ที่4ลูก step ที่4เมื่อกี้ที่พี่ชัดพูดอะไรนะ ลากเส้นตรงถูกต้องไหมครับลากจากจุด O ไปตั้งฉากกับ CE เอาลากไปสักเส้นหนึ่ง ถูกไหม ประมาณนี้ประมาณนี้ตั้งฉากไหมเนี่ย ลากเป็นเส้นเลยดีกว่า ไม่สวยเลย โอเคแบบนี้แบบนี้ได้อยู่ นะ เพราะนั้นลากไปตั้งฉากครับ ลาก นะจาก จุด O ครับ ลากจากจุด O นะลูก ไปตั้งฉาก กับใครลูกไปตั้งฉากกับเส้นตรง CE เห็นไหมครับนะเพราะนั้นพี่ชัดจะกำหนดจุดนี้เป็นจุดอะไรลูกจุด P แล้วกัน จุดนี้เป็นจุดใหม่ที่เรียกว่าจุด P นะลูกนะ โอเค ที่จุด P นะครับ เพราะนั้นทำให้ใครเท่ากันบ้างเนี่ยทำให้ใครเท่ากันบ้าง มีใครเท่ากันบ้างครับ1มี OP ถูกต้องไหมลูกมี OP ทำให้นะครับ ค่อยๆไล่ลูก ทำให้เส้นตรง OP เท่ากับใครบ้างเท่ากับ MC จริงไหม นี่ไง เห็นไหมเห็นไหมเส้นนี้เท่ากับเส้นนี้แล้วก็เท่ากับอะไรอีก AM ครับจบ ใกล้แล้วใกล้แล้ว ค่อยๆไล่ลูก นะเอาหลังจากนั้นเราพอจะทำอะไรได้ต่อครับ อีกสักนิดหนึ่งได้ไหม เชื่อมจุดนี้หน่อยได้ไหมเชื่อมจุด O ไปหาจุด C หน่อย โอเคป่ะเพราะนั้น ลากต่ออีกหน่อยครับ ลากจุด O นะ ไปหา จุด C ครับ ลากเลยนะลากเลยนะเพราะนั้นจุด O ไปหาจุด C ก็จะประมาณนี้ เราพยายามหาสามเหลี่ยมคล้ายเพื่อให้มันเกิดความสัมพันธ์บางอย่าง แค่นั้นเองเพราะนั้น step ที่5ครับ จากโจทย์ข้อนี้เขาพูดถึงส่วนโค้งใช่ป่ะมาใช้กันหน่อย จากโจทย์นะครับ จากส่วนโค้ง BC เท่ากับอะไรนะลูกส่วนโค้ง CD ก็คืออันนี้ถูกต้องไหม ส่วนโค้งอันนี้นะแสดงว่าเป็นมุมที่เกิดในส่วนโค้งแล้วนะ ทำให้เกิด เส้นตัด จริงไหมครับ ทำให้เกิดเส้นตัดที่ตั้งฉากกันก็คือเส้นไหนลูก เส้นไหนตอบได้ไหม CO ไง ถูกไหมเพราะนั้น CO นี่ไงทำให้เกิดเส้นตัดจริงป่ะจริงป่ะจริงป่ะ เนี่ยดูดิ ส่วนโค้งเห็นไหมส่วนโค้งตรงนี้เส้นตรงปุ๊บทำให้เกิดเส้นตัดตัวนี้เห็นไหมเส้นตัดตัวนี้มันจะต้องทำไมกัน ตั้งฉาก โอเคเปล่า เพราะฉะนั้น ทำให้เกิด นะครับ เส้นตัด โอเคไหมลูก CO ตั้งฉากกับใครลูกตั้งฉากกับเส้น BD ครับ นะที่จุดอะไรดีที่จุด Q ก็แล้วกันตรงนี้แทนเป็นจุด Q แล้วมี P แล้วก็มี Q นะครับ เพราะนั้นตรงนี้ก็ อีกหนึ่งจุดนะลูกนะจุด Q เรียกความมั่นใจครับว่ามันจะต้องเฮ้ยมีมุมฉากเกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นพอจบ step ที่5เกิดสามเหลี่ยมคล้ายหลายรูปเลยครับ step ที่6ครับ นะ ทำให้ นะครับเกิด สามเหลี่ยมคล้าย มีใครบ้างครับมาลองไล่ไปพร้อมกันรูปแรกครับสามเหลี่ยม AMO จริงไหมครับ จริงไหมครับเอารูปนี้ก่อน AMO นะ ไม่ตรงเลย AMO รูปแรกนะลูก นะ รูปแรกครับของเราก็คือ สามเหลี่ยม AMO ลูก คล้ายกับใครครับ มองออกไหม O C P เคป่ะ เคป่ะ เห็นไหมมีด้านขนานเหมือนกันมี3จุดเหมือนกันด้านขนานเหมือนกันมี3จุดเหมือนกันเพราะนั้น OCP ครับ ล่างไม่ตรงเลยอ่ะ อุ้ย โอเคไหมลูก เอาคล้ายกันอีกหนึ่งรูปครับ นะ คล้ายกับสามเหลี่ยม O C P ต่อไปคล้ายกับใครอีกลูกมองออกไหม รูปนี้คล้ายไหม มีฉากแล้วก็มี ด้านที่มันเท่ากันเห็นไหมครับมีฉากด้านที่มันเท่ากันโอเคไหมเพราะนั้นก็เหมือนกันอีกแล้วครับมันก็คือรูปอะไรลูก เอารูปนี้ก่อนอะไรนะ NCM ใช่ไหมหรือ NMC ก็ได้ได้หมดครับ NMC NCM อะไรก็ได้ได้หมดนะครับแล้วแต่หนูจะเรียกเลย นะ NMC คล้ายกับใครอีกลูกยังไม่หมดยังไม่หมด เห็นรูปจิ๋วๆไหม เอาลากหน่อยลากรูปหน่อยเดี๋ยวมองไม่เห็น เฮ้ยเมื่อกี้เราบอกตรงนี้ตั้งฉากด้วยใช่ปะ เฮ้ยนี่ไงตั้งฉากแบบนี้แล้วแสดงว่าไอ้สามเหลี่ยมรูปจิ๋วนี่แหละเพราะนั้นตัวนี้คืออะไรครับ N C Q เห็นไหม จบ เพราะฉะนั้น สามเหลี่ยม N C Q โอเคเปล่า โอเคเปล่าตามทันเปล่า ตามทันนะเอาเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ได้อัตราส่วนขึ้นมาครับ นะเพราะนั้นเกิดอัตราส่วนครับ อัตราส่วนของด้านไหนบ้างอ่ะ นี่ไงอัตราส่วนอะไรลูก MO เห็นไหมครับ MO เห็นไหมพี่ชัดทำไมต้องใช้ด้านนี้อ่ะเอาก็โจทย์มันให้ข้อมูลมาเนี้ยเราใช้ MO ส่วนด้วย AM ก็แล้วกัน MO ส่วนด้วย AM พี่ชัดทำไมต้องใช้ AM ดูดิตรงเนี้ยกับตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะต้องเท่ากันใช่ปะ เราพยายามใช้ รูปนี้ส่วนด้วยฐานของมันเช่นเดียวกันครับมันก็จะมีตัวนี้ส่วนด้วยของตัวนี้ครับ โอเคป่ะเรียนแบบรูปอยู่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  โอเคเปล่าเพราะนั้น MO ส่วนด้วย AM เท่ากับอะไรเมื่อกี้พี่ชัดเขียนให้ดูแล้วเท่ากับอะไรลูก MC ส่วนด้วยอะไรครับ CN ครับ เราหา MC ออกมารูปเดียวก็จบแล้วเนี่ย เอาที่เหลือก็แทนค่าเลยครับ MO โจทย์ให้มายัง MO โจทย์ให้มาแล้วคือ36 AM เท่าไหร่เนี่ย AM ไม่รู้ติดไว้ก่อน ถูกไหม AM รู้ยัง อ๋อ AM ไม่รู้แต่ A แต่รู้แค่ว่า ตัวนี้ นี่ไง AM เท่ากับ MC โอ้ชัดเจนเลย แล้วก็ MC เท่ากับ CN โอ้โหชัดเจนมากเลยนี่ ดู CN เท่ากับเท่าไหร่ลูกเราเขียนมาแล้ว CN เท่ากับ8นี่ไง จบแล้ว เท่ากับ8เฮ้ย หมายเหตุตรงนี้นิดนึงได้ไหม พี่มองนะ มอง AM เท่ากับ MC เลยนะครับเพราะฉะนั้น เห็น AM ตรงไหนเปลี่ยนเป็น MC ตรงนั้น ย้ายข้างครับ ย้ายข้างคูณครับตัวนี้ก็จะกลายเป็น36คูณ8ถูกไหม AM ตัวนี้พี่ชัดมองเป็น MC เพราะนั้น MC คูณ MC กลายเป็น MC ยกกำลังสองลูก ว้าว เคลียร์ไหมกลับข้างนิดนึงได้ไหมกลับข้างนิดนึง นี่ทำละเอียดมากเลยนะเนี่ย เอา ตรงนี้ก็ยังไม่ต้องไปรีบแยกครับยังไม่ต้องไปรีบใส่ square root นะเพราะนั้นเอาเขียนลงมาก่อน เราหา MC อย่างเดียวก็จบแล้วจริงป่ะ keyword ของเราเนี่ยหา MC อย่างเดียวก็จบแล้วคือด้านเนี้ย เนี่ยหา MC ออกมาได้ก็จบแล้วครับเอา มาลองหากันครับเพราะนั้น เราต้องการ MC เฉยๆเจอกำลังสองใส่ square root ครับ ใส่ square root เลยลูก ใส่ก็ใส่สองฝั่งเลย เพราะนั้นกำลังสองเจอ square root หมดไปนะครับ ก็เหลือ MC ตัวเดียวลูก เท่ากับอะไรเอ่ยใน root นี้ใน root นี้ยังอยู่ root ยังอยู่ มีใครบ้างครับ36เกิดจากอะไรเอ่ยเอาพยายามทำเป็นตัวเลขจำนวนเฉพาะไว้ครับ เกิดจาก9คูณ4ได้36ป่ะนี่ไงนี่ไง มองออกไหม36เกิดจาก4คูณ9 2 4ก็คือเกิดจาก2คูณ2 9เกิดจาก3คูณ3เห็นไหมครับ8เกิดจากอะไรลูก2คูณกัน3ครั้งครับ จบ ตรงนี้ต้องแม่นแล้วนะครับ เอาพี่ชัดทำไมต้องทำอะไรให้มันวุ่นวายอย่างนี้เนี่ยไม่วุ่นวายครับน้องเชื่อพี่ดิ ถ้าใครแบบไม่อยากแยก square root นะหรือไปนั่งหารที่หลังนะทำแบบนี้ได้เลยครับจำเอาไว้ครับรากที่2เหมือนกัน2ตัวดึงออกมา1ตัวรากที่2เหมือนกัน2ตัวดึงออกมา1ตัวครับ ตัวไหนเหมือนกันบ้างครับ ตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกันครับตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกันครับตัวนี้กับตัวนี้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้น MC นะลูก เหมือนกัน2ตัวดึงออกมา1ตัว ใช้แล้วตัดทิ้งลูกเหมือนกัน2ตัวดึงออกมา1ตัวดึงออกมาแล้วคูณกันนะเหมือนกัน2ตัวดึงออกมา1ตัว ตัวที่ไม่ได้ดึงนะครับคือตัวนี้ ตัวที่ไม่ได้ดึงก็ติด square root ไว้ครับจบ โอเคป่ะ2คูณ3เป็น6 6คูณ2เป็น12ครับเพราะฉะนั้น MC ของเราเท่ากับ อะไรเนี่ย12 root 2จบแล้ว อ้าวขอย่อหน่อยนะ ย่อนิดนึง เนี่ย keyword สำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยนะลูก เฮ้ยยังไม่ได้ตอบนะ มาดูกันครับ ทุกคนดูโจทย์ให้หาพื้นที่ที่แรงเงาใช่ไหมลูกพื้นที่ที่แรงเงามันคือรูปสามเหลี่ยมรูปสามเหลี่ยมของเราเท่ากับเศษ1/2คูณฐาน คูณความสูงจริงปะ ถูกปะเส้นนี้กับเส้นนี้ยังไงก็ต้องเท่ากันเพราะอะไรเพราะเส้นนี้มันขนานกันถ้ามันขนานกันเส้นตรงที่เกิดขึ้นภายในเส้นขนานย่อมเท่ากันโอเคไหมครับเพราะนั้นจบเลยครับ MC ได้แล้วเท่าไหร่นะลูกเมื่อกี้12 รูท 2จบ เอาเพราะฉะนั้น พื้นที่แรงเงา นะครับเท่ากับเศษ1/2คูณ ฐานของเราคือเท่าไหร่ลูกฐานคือ36สูงคือเท่าไหร่ครับ12 รูท 2ลูก ตัดทอนเลยครับ ตัดตัวนี้ได้ เท่าไหร่ลูก18ถูกไหม18คูณ12เป็นเท่าไหร่จำได้ไหม216ครับ เพราะฉะนั้นตอบเลย216รูทอะไรลูก รูท2นะครับ หน่วยเป็น อะไรเอ่ยตารางหน่วยจบแล้วครับ โอเคไหม เคลียร์ไหม เฮ้ยข้อนี้ดูเหมือนจะง่ายก็ไม่ง่ายดูเหมือนจะยากก็ไม่ยาก ถ้าไม่มีความรู้ พี่บอกเลยครับ ถ้าไม่มีความรู้หรือว่าไม่แม่น ยากเสมอ ยากเสมอ เอาประมาณนี้นะครับน้องๆอย่าลืมนะครับวันนี้พี่ชัดยกนิ้วให้ก่อนสำหรับคนที่ดูมาจนถึงข้อ70ทำกับพี่ชัดมาทำกับพี่ชัดมานะครับ ดูครั้งแรกยังงงดูครั้งที่2ยังงงไม่เป็นไรค่อยๆดูค่อยๆศึกษาว่าอะไรมันเกิดขึ้น1 2 3มี step มีขั้นตอนมีกระบวนการคิดให้ตลอดไม่ใช่เขียนไปเขียนมาสเปะสปะซ้ายขวามันจะไม่เกิดความคิดจะไม่เกิด รูปแบบ โอเคไหมครับเอาประมาณนี้เพราะฉะนั้นใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พี่ชัดหน่อยและจะได้มาลงคลิปดีๆให้พวกเราได้ทำกัน ฝากด้วยนะครับฝากเพจด้วยฝาก YouTube ด้วย ไปแล้วนะครับน้องๆสวัสดีครับแล้วเดี๋ยวมาดูข้อต่อไปกัน